สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะอุ้ยบูลลี่กูอีพวกตุ๊ดแก่
อย่าโทษ
ยังกูยังไม่ได้พูดอีดอก
เจอกันในเกมค่ะ เอาละครับ เอ้ย เอาละค่ะ แล้วก็เข้าอยู่ในเกมกันแล้วนะคะกระเทย <laughs> เอาละครับเฉยเลย <laughs> เฮ้ย
อืม
พี่อยู่ที่ไหนกันนะคะ
สวัสดีค่ะพี่กระเทยวะ
นี่แน่
แล้วพี่อ่ะ
โอ๊ย
เฮ้ย
อย่า
อย่ามา
ขอพร
มาพลาด
ค่ะ
ก่อนนะคะ โอ้ยเหี้ย ขอปืนในน้ำหอม
อะไรขอปอนได้น้ำหืม
พี่คะพี่คะ
ตุ๊ดเด็กค่ะ
อีกาลเทียคนนี้มันตาบอดค่ะพี่
กาลเทีย
ว่าแตะกินทอง
กาลเทียสกินทองเหรอ
ซาลาลา
ใช่ค่ะ
กิน
ใช่ค่ะ
อุ้ย ใครเขาปิ้วๆอะไรตรงนั้นวะ
อีปิ้วอีปิ้วอีปิ้วช่วยกูด้วย ว้าย
โอ้นักเต้น
อ๋อย
หูแตกหูแตกไปค่ะแล้ววะ
พวกเธอเป็นอะไร
นักเต้นหญิง
แตกนะคะ
กันน่ะ
นักเต้นหญิงเฮเลจัมเบหญิงตาบอด ปอกแป๊ก
อ่ะ
ว้าย
เดี๋ยว
มันมาแล้วอีดอก
กลับมาก่อนค่ะ
เทบไรกูน่ะ
พี่คะ
อุ้ยโง่
แปลก
เฮียนี่มันโง่จริงๆอ่ะ
แกไปแย่งลูกค้าฉัน
เฮ้ยทำอะไรกู จะหนีไปไหนเหรอมาเล่นกับเราก่อนสิ
ๆอ๋อย
ไอ้โซ่อยู่ไหนวะ
สบายจังเลยอ่ะ
โอ้โหนั่นเสียงมึงเหรอนั่นน่ะ
นี่
ใช่มาเล่นกับเราก่อนสิ ไม่เล่นกับมึง
ขาหักอีดอก
ว้าย
หุบปากไปเสียงหวานแต่ขาหักไม่เอาหรอกนะ
<laughs> ทำไมต้องบูลลี่เราแบบนั้นด้วยอ่ะ
เราไม่ได้บูลลี่เธอเลยนะ
<laughs>
ว้าย
อุ้ย
อุ้ยโอ้ยแต่โอ้
โอ้
พวกเธอกากกันจังเลยเธอต้องให้ตาบอด
ปากดีอย่างนั้นเหรอ
กระโจกใช่ไหมอ่ะ
แกมันดีเลยนางเฮเลจัมเบ
เห็นได้จำดี
กลับมาเลยค่ะ
ปุบตระนาย
โอ้ยมันหมุนติ้วๆอะไรของมันวะ
เอาให้ตายเถอะ
เก็บกล่องเพลงให้หนูหน่อยค่ะพี่
อ๋อ
โอ้ย
เขามาร์กฉัน
ฉันกำลังไปช่วยเธอนะ
เออ
ใจเย็นนะคะอีดอก
เออ
มาแล้วไปไประหว่างที่มันกำลัง อะไรวะ
ส่องฉันอยู่
ว้ายโอ้ โอ้ ปากดีสะน้ำหน้า อีตุ๊ดเด็กเอ้ย
แคทเธอรีน
อะไรอ่ะ ว้าย อ้อ
อ๋อ
เฮ้ยปากดี
มัน มานี่สิ
อีตุ๊ดเด็ก
เฮลิจัมเบมานี่
มันนี่เลย พวกแก
ไหนคะ
ปล่อยกูนะ
นี่
นั่งนี่ซะมึง ปากดีนะใช่ไหม
หมากูเหรอมันหมาพี่คะพี่คะพี่คะ
น้อย แก พวกแกคิดว่าพวกแกจะรอดจากฉันไปได้อย่างนั้นเหรอฮะ
เฮลิจัมเบ
เฮเลจำไปแบบขาดใจตายไอ้เหี้ย เฮเลจำเบ อุ้ย อุ้ย
หิวกูหน่อย
อีเพชรช่วยด้วย อีเพชรช่วยด้วย
มึงเป็นใครเมื่อกี้มึงสวยใช่ไหม
ใช่ฉันสวยมากดูช่วยฉันสิ
โอ้
ฉันจะโอ้ย
ไอ้เด็กเวรเลย
สวยอ้ายไปเร็วโอ้โอ้โอ้ โอ้ไปเร็วไปเร็วโอ้โอ้ยอีกระเทยโอ้ว้าย
โอ้ โอ้โอ้ไอ้เด็กเวรอ่ะ
ไม่อยู่แล้วอีเหี้ยอย่า
ไป
อีกระเทย
อีเฮลิตัมเบย์อยู่ไหน
โอ้ โอ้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 
ที่นี่ค่ะ
โอ้
อย่าเพิ่งตีกูโอ้ย โอ้ย
ตีไปอีเฮลิตัมเบย์
เดี๋ยวไปช่วยเองนะคะอีเพลตับเมย์จะช่วยนะคะ
ว้าย
แต่เราไปเท่านี้เสร็จก่อนนะคะพี่
อยู่ไหนกันอีพวกกระเทย
อ่า สบาย
ว้ายมันจะเอากูมันจะเอากูเอาว้ายโอ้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 ยเกือบไปแล้วโอ้
อ๋อ โอเค Are you ready?
อายุกี่อายุแล้วดิ กรุกรุ
บอกกระเด็กกระเด็กจัดแต่ว่าเอะเอะเอะ
ช่วยมันสิเร็วๆช่วยสิ เร็วๆอีเหี้ยโอ๊ยโดนติดอีสัตว์อ๋อ จะทำอะไรกันหรอนี่แหละ
เอ้ย เร็วสิ
แกนี่มันโง่จริงๆ
ไอ้ด้วย ไอ้
อีนี่มาให้กูอีกแล้ว
โอ๊ยตรงนั้นมีกล่องเพลงเหรอคะโอ้ กล่องก็ยังไม่ได้เปิดเลย เอ้าเฮเลจาเบ อ๋อ
สวัสดีค่ะพี่กระเทย
ขอเปิด อ๋อขอเปิดกล่องก่อนนะเอาปืนอ๋อ
มาทำที่อะไรไปคือมีฮิวค่ะมีฮิว
ขอปืนก่อน มีปืนไหมคะพี่ โอเคสวยจัดได้ปืนละฮิวฮิวฮิวเอ้ยปัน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 
อ๋อ
ว้าว
ว้าย
กูลืม
จุดได้ทุเรียนมากค่ะพี่ค่ะ
มึง
อีกระเทยมึงทรยศกู
ก็เด็ก เปล่านะ
ทรยศกู
เปล่าสักหน่อยอ่ะ ว้ายว้ายเอาเหี้ย
จับเอาไว้อีกระเท
โอ้
ย
ย ชิบหายแกจะไปไหนฮะแกคิดว่าแกยิงแสกหน้าฉันแล้วแกจะรอดไปได้อย่างนั้นเหรอมันดิโอ้ย
ตายซะ
โอ้ยโอ้ยจะทำอะไรกูอ่ะโอ้ย ทำอะไรกู มันเอาบลิงมาหรือเปล่าว้ายจะปั๊บ ว้ายจะปั๊บ มาซี่มาเลย
เออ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 
มาซี่มาเลย จะปั๊บว้ายจะปั๊บ ไม่อยู่เลยอีดอกไปแล้วโอ้ ไม้กูต้องวิ่งหาไม้กูต้องวิ่งหาไม้
สู้นะคะพี่กระเทย
ไม้อยู่ไหนเร็วโอ้ย เร็ว เร็วกัน
ไม่ มา มันไม่มีไม้แถวนี้หรอก
โอ้ ย แกนะแก คิดว่าแกจะรอดไปได้อย่างนั้นเหรอปล่อยกู นั่งนี่ซะนะอีตุ๊ดเด็กอุ้ยกางเกงในสีขาวด้วย
เอาล่ะ อีกระเทย
ไม่นะ
ตายแล้ว
มา ตัดภาพไปที่น้องเฮเลจัมเบค่ะ
เฮเลทัมเบ
แค่นี้จะไม่
ว้ายแกจะหนีไปไหนให้พวกโง่ กลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะเอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะคุณผู้ชมสนุกกันไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บายค่ะ
ไปค่ะ